อันนี้จะเป็นเครื่องแกงหน่อไม้เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าสิแกงใส่เห็ดปวก นี่เห็ดปวกไว้ในตู้นะตั้งแต่ออกคนละหนึ่งไว้เนาะเห็ดปวก ใส่หมกบวบ ใส่ผักกระแยงนะจ๊ะ ใส่เห็ดปวกลงไปแล้วนะจ๊ะ ตามด้วยบวบ ตามด้วยน้ำยานางข้าวเบือลงไป เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะ เทลงไป นี่แน่ ไม่แซ่บให้มันรู้ไป หลายคนว่าคือใส่น้ำปลาร้าหลายแท้ อันนี้จะเป็นอ่าเราลวกเนาะ เราเอาตอนมันลวกน้ำร้อน อืม แล้วก็ตามด้วยผงมหัศจรรย์ลงไปนะจ๊ะ เอาแบบจุกๆไปเลยจ้า ใส่หลายแสบหลาย ป้าดพี่น้องจ้าหอมทะลุจอนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปลวก อือหือ หอมหอมหวานหวานๆนะจ๊ะ เมนูอาหารเที่ยง ของทีมงานถอนถั่วดินวันนี้ ว่างจากเกี่ยวเข่าพี่น้อง เลยพากันมาถอนถั่วดินยายมาขายนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ เมนูอาหารเที่ยงเนี่ยเห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆหมู่เจ้า เป็นตาแซ่บตาหวานแท้หอมหมักบวบ อืม แกงแบบลาวๆ แกงแบบเข้มข้น แกงใส่น้ำหน่อยๆเนี่ยเนาะ ใส่ข้าวเบื่อยานางหลายๆ อืม สุกแล้วเดี๋ยวสุกเราก็จะเอาอ่า ผักกระแยงลงไป เราก็จะเอาผักกระแยงลงไปเลย นี่หอมๆนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยง อืม หอมทะลุจอ มามาพี่น้องจ๋ามากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง อืม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกใส่บวบหอม ใส่ผักกระแยง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า หอมทะลุจอ พร้อมเสิร์ฟ ป๊าดโถพี่น้องตอนเห็ดปวก
อืมมีหัวน้ำนะ
อือหือ แกงหน่อไม้ยามนี่แซ่บเลยพี่น้อง มีแต่แหนงมันเนาะ แกงหน่อไม้ร้อนๆนะจ๊ะ อืม อืม กินกับข้าวเหนียว มาแล้วมาแล้ว เมนูที่ อร่อย
จะกับอุ่นก็ตัวนี้ เขาอะไรแล้ว
นี่แหละเมนูอาหารเที่ยง
เป็นกระจอกงัว
ปิ้งปลาตัวหนึ่งแล้วก็สมเนื้อ ตอนหนึ่ง ซุปเผ็ดบดเอ่อครึ่งช้อน
แต่เช้าโอ้ยเนาะ คือช้อนแต่ว่า เอาเรากินจ้ะ
มามาพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเที่ยงนะจ๊ะ อืม มื้อนี้ก็พากันมารับจ้างอ่าขุดถั่วดิน ของลุงเลิน ได้ข่าวว่าจ้างวันละห้าร้อยบ่มีก็ฟ้าวมาแต่เช้าพุ่น เออ แต่ว่าตอนนี้ถั่วดินนะก็ได้ขายโลหนึ่ง <laughs> ห้าสิบบาทพี่น้อง เขาเจ้าผ่านทางมาเขาเจ้าเลยมาแวะซื้อเนาะ ตอนนี้ขุดได้ประมาณกระสอบหนึ่งแล้ว
ขอก็ได้ยินว่าหารอดขอก็พารอดหัวมาโลด
อืม ยายลีว่าสิไปรับจ้างเกี่ยวข้าวจนบ่ไปเกี่ยวข้าวพอเกี่ยวข้าวได้วันละสองร้อย อืม
เฮ็ดน้ำกินน้ำบ่
เพิ่นบ่ได้ขายถั่วดินจ้างเด้เพิ่นขายข้าวจ้างเพราะว่าปีนี้เพิ่นได้ข้าวหลายข้าวเพิ่นได้เป็นสองร้อยพุ่นน่ะ
เครื่องกับบ้านกินแล้ว
อืม บ่มีก็มากับยายบุญนะจ๊ะ สองคนกับพันหนึ่ง
ต้องกินข้าวหรือมื้อนั้นนะ
อีกอย่างหนึ่งก็
แหละมัน
มื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์พี่น้องวันตลาดเพิ่นก็สิเอาไปขายตลาดแหน่ ทั้งดิบทั้งต้ม
เดี๋ยวนะ
เนาะ
ห่อนดิ ห้องกระปุกเลยเนาะมันก็ห่อนแต่ว่า
กินข้าวยวน
กินอันที่เขา
บ้านยายมานะจ๊ะวันนี้
โอ้ยจะเป็นอะไร
แกงหน่อไม้แซ่บๆ
ยอดเลย
เห็นบ่พอช่วงเที่ยงมาแล้วก็เริ่ม มืดอึ้งตึงมาแล้ว ใบไม้บ่ติงเด้พี่น้อง บ่ได้ลมหนาวขึ้นแต่ก่อนเด้นี่สังเกตเบิ่งต้นไม้ ใบบ่ติงเลยมันแบบ คล้ายๆฝนสิตกกันล่ะ
เวลานั้นมันจะตกกับเหาะใจบ่ แซ่บมาก หิวข้าวบ่จ๊ะบ่กินข้าวแล้ว ร้อยไม่ต้องอดได้ขอเลย
เคย
ก็เป็นได้ก็
ฝนตกแบบนี้เดี๋ยวเห็ดปวกออกอีกรอบพี่น้อง เนาะ
ให้ดอกไปหากับบ่ข้าวบ่เฮ็ดบ่ดำให้ดำหน้าบ่เจ้าเขาเจ้าน้ำไปหาเฮ็ด
สงสัยสิได้พากันไปหาเห็ดอีกรอบอยู่ รอเบิ่งอีกจัก สามสี่มื้อเนาะครับมันสิออกเพราะฝนมันตกแฮง
เฮ็ดดินะ
อืมก็ว่าเฮ็ดจะมาปี
ข้อยย้านเห็ดปวกนี่ออกอีกรอบ
ออกเถอะ
บ่เห็นบ่ปีนั้นน่ะเกี่ยวข้าวแล้วเห็ดยังออกได้เห็ดเผิ้ง
อืม มันของใหญ่เติบ อ่ะคุณพี่สูงครับ
ไปช่อง ไปป่ามลงโป่ง จะไปชื่อน้อยเนี่ยลูกมัน โอ๊ย
แต่เมื่อคืนมีตัวใหญ่อยู่เด้
ลูกไม่เอา
โอ้ยมีแต่ลูกไหมอะ มันลงเบ้อจัง
ปลานำพายไว้สองพายอ่ะ ดันเขาในตัวนั้นคุ้ม บุคุ้มปีแห้ง
มันก็คือเก่าหันแล้วมันมันซึม
หัว อืม
คันน้ำลายมันก็ซึมแห้ง
ครับ
สระบัวนั้นมันบ่ได้อยู่น้ำ
จะเห็นบอกฮู้หนึ่งนะถ้าก่อไผ่เขารุ่นนั่นดิ
บ่ไผ่อันนั้น
คันน้ำสูงแล้วมันก็ไหลออก
อืม
บ่ไผ่ทางไผ่นะ
ก่อทางไผ่หัวโพ้น
อืม
ลุงเลยแล้วเราลงไป
อย่างนี้
ลงไปโต่งแล้วป่าลงโต่งอยู่แล้วปลาซิว
เราใช่ปะคน
ไม่หันละ
มันโถเนาะเบิดนะ โถนะเอานะ
มันเป็นเตี้ยว่า
เอาปลาตัวใหญ่ลงโต่งทีนะ ตัวสำแขนนี่ลอย
ไป
บักใหญ่ซ้ำปลาข้อ
อืม
จักมาไง
กับปลาเค็งไปยังเอา
รวมแห้งไม่ได้เพราะว่า
ตัวยายเฉยสาวอยู่บ้าน
บ่มันออกจากสระอันละ
ไปน้องน้องใหญ่อะ
มันบืนหนีเด้
แต่ตัวซ้ำแทนคู่กับท่านคล้ายกัน น้องเขาอีก น้องเขาบอกจับ
ปะเอาตลอดปล่อยมันติดไม่ได้
อืม เป็น ตัวเขาจะพูดมา มันคู่กับท่าน
ปะคอนะ
แต่แล้วมันดุเนาะ
อืม
เอาขึ้นในน้องมือละให้ของก็ง่าย
พี่ยายลีตัวซ้ำนี่ ในสระค่อยนำมือน่ะเขาเอาขึ้นมา
อ่า
จึก
ไข่เซยได้
อืมนั่งไข่อยู่บนรุ่น
ปลาข้อ
กำลัง
สองโลกว่า
โอ้มันหนักมันตลอดเลย
เขาหว่านแห่
เขาเห็ดปลาข้อพัน
เฮ้ย ไปนอนเขาบุ้งอยู่นอกอยู่นอก เพิ่นเอางัวกินนั่นมาคั่วเพิ่นมันนัว นัวคักเลย
อันนี้ก็เป็นดกเนาะ
มันเลาะจากเขาเนาะอืม
ให้มันกินเลย
กินหา
เอ้ยเอาเอา
หมด
โอ้ย
มันแหบ
หิว
อืม
บ่ได้หิว
มันบ่หิวเขาก็มันบ่ได้กินอึด มันกินผักกินหญ้าไป
เออมันกินหญ้าข่อยยอมไปเท่าเดินนั่นเด้ หญ้าเขียวหมู
ใบมะคั่วมันยังเพิ่นกิน ตัวอยู่นอก
กินบางทั่ว
คือเพิ่นอยากเข้าทางนี้ก็ จะช่วย
เดี๋ยวรอลุ้นมื้อนี้ ฝนสิตกอีกบ่ เมื่อวานตกแฮงคักตกตั้งแต่สี่โมง
จน
ยันฮอดทุ่มหนึ่งพุ่น
น้ำมันจะเพ่มันไหล
ฝนตกเดือนหกก็บ่ปาน
ส่วนไปทางผมว่า มันแห้งไว้
พักยายรุ่นน่ะจนน้ำท่วมเฮ้ย
ไปนอง
อืมเขาว่า
หัวของข่อยกันแล้วน่ะ
ดีแต่เราบ่ขุดร่องเลิกกันเด้ ซั่นละพักแล้วตายเบิด
ของเราเฮ็ดโนนไว้เนาะ
เราเฮ็ดแนวนั้นจะได้ก็ ของก่อนก็พักหอมแล้วก็หมอ
ฝนตกจนป่าลงตรง
ประกาศนะกัง
ยามตรงอยู่เกี่ยวเขาแล้ว
แตก
แท้ก็น้ำแห้งไปเลยแต่ว่าป่ามันลงตรง
มันมีน้อง
ล่างเมื่อในอัดในหนังลง
นี่ อันนี้ป่า ลงตรงเลยพี่น้องลุงเลิศแล้วลงไปเมื่อกี้นี่ แล้วเอาแต่ป่าตัวใหญ่มาปลาซิวเราบ่ได้ขึ้นมาแล้ววะ ปลาคอลงเสย ปลาคอแล้วก็ ปลาเข็งเนี่ยตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาลงโต่งนะจ๊ะ ไปเมื่อคืนได้แต่ปลาซิวปลาคอก็ได้ตัวบ่ใหญ่มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ
ถ้าหมุนตกทั้งสี่บ่แม่นบ่ตกทั้งจากบ่แม่นบ่ ตกเขาเข้าหัว สีเท่า
คือมันก็จะให้มาเลยน้ำท่วมเขา นี่เราว่า
เกี่ยวเข่ากันแล้วแต่พูดแล้ว ของยายลี่ก็จนกรอบจนแห้ง
เมื่อจักมาดู
อยากเกี่ยวมื้อใดก็ย่านแต่ฝนตก
เรามาแปะนั่นอีก
มาเป็นเนี้ย
บ่มีเวลาได้เกี่ยว
ใส่นี่
ดีแต่ของอันลุงเลินยายมาน่ะที่แล้วก่อนหมู่แล้วแล้วเบิดแล้วเด้ข้าวเจ้าเขาหยังแล้วเกี่ยวแล้วเบิดแล้ว
อีแหละขอบคุณข่อยนะ
แล้วเบิดสู่ต้น
อะไรบ่
มันทุกก้อนของข่อยมันค่อยพอกี่เกี่ยวแล้วข่อยอ่ะ
แต่ของบ่มีก็เหลือแต่ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้สุกคัก
มันมี สุดจะเอามาแต่บ้านนะบ่ เขาเจ้า
มันนี่คนเงียบน้ำทงนะ ผู้ห้ำกับบ่เชอะบ่ชนอีก แค่บุยบ่เกี่ยวบ่มัด
นี่เด้
ฟ้าอย่างไรเขาก็สิว่า
ของเขาอีกุ้งนี่ได้จ้างเขาตัดหมดชื่นเมื่อวานนี่พ้นชื่นมา
มันเมื่อยเนาะเขาก็ได้ไปกันแล่
อืม
ฮุบบ่ทันก็เพื่อ
อีกุ้งในย่านพ้นห้ามแห่งห้ามจ้ะ
เมื่อใดก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
เอามือมือก่อนที่ฝนตกปล่อยๆน่ะ ค่อยขึ้นในเมืองน่ะสองเฒ่าเขาเกี่ยวเสือได้เกี่ยวข้าวตากฝน
โอ้แล่นน้ำเข่าเนาะ
มันทางไปป่ะ
บอกกูมาจ้างเขาเกี่ยวเมื่อวานนี่
อืม ทั้งใจทั้งเที่ยวอ่ะ
ผู้ใดที่เกี่ยวเมื่อวานโดนเต็มๆนะจ๊ะ ตื่นมาได้พากันเสอะพรเข่า
บรรบอกบอก
ไม่ให้อะ
ตกแห้งได้จนน้ำ
ผู้ใด เขาปะเก้า
เต็มไหนา
ผู้ใดเนี่ยเป็นแต่ปะเก้า
ขี่รถมาแซ่แซ่
แท้ก็มาแต่บรรณโบมา
อืมชุมผู้สาวเนาะทางไฟแพง
ว่าแล้วเสียง
นั่นแหละบรรณโบ
แสบเสียงลง
เรือนำเลยเนาะ
อุกอ่างเลย
ถ้ารถพวก
อืม
เนาะ ชามะ
อืม อืม
มันพริก เอออันมันพริกมันพริกขาวเป็ดที่แกงใหม่
เฮ้ย
อืม
เอาสดเอายายบุญ กินแล้วจะไปเมาคุดให้มันแล้ว
พอเจ้าว่า
เออ
ยายังกระบอกอัน
ขนาดว่าหลายคนช่วยกันนี่ทั้งคนเก็บคนขุด
อิหยัง
แกงไม้นั่นไปช่องโอ้
ทั้งก็ได้เครื่องสวน
ย <laughs> มาเข้าใจรู้
ได้ถั่วดินกระสอบหนึ่ง
เ <clears throat> ช่กระสอบละ
เต็มกระซ้ำกับถัง
บ่เริ่มป้าหั่นละเพิ่นสิตกก็แล่นมาปกเอาแล้วว่ะ
มันจะเอาเงินเข้าไปซ้ำแล้วเนาะ
ทั้งถังพร้อมนะเจ้า
กระตามันว่ามีมันมันมีผลออก
อืม ถังกับประจำที่เจ้า โอ้ยแล่นไปกับกระเป๋าปกเจ็ดนั่นแหละ โอ้ยวันนี้มาตั้งขายหน้าบ้าน
บรรยากาศมืดครึ้มฝน
กันสิบเอ็ดโมงไปหาเที่ยงว่า เมื่อวานขนาดนั่งอยู่เหือนเนาะเนาะ
แล้วก็โทษมัน
จักสิกินหยังแต่ละมื้อ
มันเห็ดอยู่
ปลายายมานั่นน่ะสามมื้อแล้วยังบ่ได้กินเบิดอยู่
จำมือไหนละมือวาน
ตั้งแต่มื้ออันพุ่น พากันงมปลาตั้งแต่คนงานอยู่
โอ้ยอีวันเอาใหายตั้งแต่ปูแล้วเขาก็ปิ้งวานนี่
อ๋อก็พร้อมกันนั่นแหละมาอืมพี่หมู่วานนี้เอาพี่อันเขาว่าปันเขาเนี่ยแล้วมาจงมาให้ลอยช่องโตบ่กิน
หาย มันเอาใหายปลาแปดตัว ก็นัวดีเลยเนาะ
มาเอาให้อีกมือมือซื้ออยู่เลย มือเขาอัน
พ่อไปเอาโลนึง
แย่แหงสิมาน่ะสองโลมือละค่ะ
คือเห็ดบด ไทย
อะไร
คือเห็ดบดไทย
ลูกตั้งแต่มือ แม่มาเตี้ยไปตลาดบันดุง ซื้อมาแล้วมาปั่นกัน
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้นะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจ กินข้าวแล้วก็ว่าสิไปถอนถั่วดินให้มันแล้วเพิ่นว่า
บ่แล้วก็ยาก
อืม เดี๋ยวฝนตกมาถั่วดินสิเน่าเพราะมันแก่เบิดแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
เขาบ่ายขี้ดินเขาบ่ายขี้ดิน
ง่ายอยู่เนาะ
ใหญ่ไปหอดใจ
<laughs>